ในการนั้นสมเด็จอมรินทราส่องทิพเนตรได้ทัศนาองค์พระศาสดาจารย์นับแต่วันตรัสรู้พระโพธิญาณสิริรวมได้49วัน มิได้เสวยเลยพระกระยาหารทั้งถ่ายพระบางคนนั้น49วันผ่านไป จึงเสด็จจากเทวโลกสู่สุธานำผลสมอทิพโอสถมาน้อมวันทา ถวายพระองค์ทรงรับสมอทิพเสวยทันใด ทรงกระทำสรีระกิจเสร็จสิ้นไป ส่วนองค์เจ้าท่านท้าวสหัสนัยอยู่ปฏิบัติถวายมิไกลพระศาสดา ครั้งนั้นยังมีพ่อค้าสองคนพี่น้อง นำเกวียนขึ้นล่อง ขนของค้าขายไปมา วันหนึ่งนำกองเกวียนไปเพื่อขายสินค้า พอถึงซึ่งยังกลางป่าที่พระศาสดาอาศัย เทวดาองค์หนึ่งอดีตซึ่งเคยเป็นญาติของ สองคนพี่น้องเกี่ยวข้องแต่ชาติก่อนไกล ดลให้เกวียนนั้นนิ่งงันมิอาจเคลื่อนไหว จะทุบตีโคเท่าไรก็มิอาจเคลื่อนไปดังปอง